สวัสดีครับ ช่องของไฮวินอะไรวินนะครับ วันนี้ เรามาทริปดังหย่อง ด้วยรถแบบเดิมๆ ในรถ วีโก้ มีผู้นำที่คอยช่วยเหลืออีกคันหนึ่งอันนี้รถ เด่นสุดครับ หน้าหนู หลังนั้นเนี่ยจะเป็นวีโก้ เออเลโวเกือบทั้งหมดเลยฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ เลโว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝีไม้ลายมือแต่ละคันเนี่ยนะครับ มีรถประมาณแปดคันเนี่ยนะครับ มาดูว่าเขาจะขึ้นนางหย่อง แต่ไม่ใช่ทางโหดสุดนะครับ เพราะว่าเป็นรถ ส่วนใหญ่ก็จะกึ่งเดิมๆซะมากกว่า เดี๋ยวเดินเดินไปดูแต่ละคันครับ นี่ครับคันที่หนึ่งครับ เป็นผู้นำในทริปนี้นะครับ เป็นทริปเลเดอร์ครับ นะหน้าหนูเป็นรถคลาสสิกรถลุยมานาน เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้โตโยต้าเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับหน้าหนูคันนี้ หลังนั้นเป็นเลโวทั้งหมดเลยว่ะเนี่ยเหมือนจะใช่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เลโวอีกหนึ่งคัน คันที่สอง คันที่สองก็เป็นเลโวครับ โอ้รถสวยๆทั้งนั้นแต่งกันมาแต่คันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยฮะ น่ะอันนี้คนขับแล้วครับเนี่ย คนขับ คนขับ มือ คนขับรุ่นเยาว์สวัสดีครับ <laughs> อายตอนแล้ว <laughs> อ่ามาดูคันที่สามครับ เดี๋ยวได้ดูแน่ฝีไม้ลายมือของแต่ละคันนะครับ นี่ก็เลโวนี่รถเพื่อนผมเองครับ นะฮะ อ๋อมีมีนอกค่ายมาเหมือนกัน นี่ก็เลโวครับ รถสวยๆทั้งนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่จะกึ่งแทบจะเดิมๆเลยครับ เนี่ยฮะจะเดิมๆมียกสูงบ้างนิดหน่อย แล้วก็แต่งแบบพอประมาณสวัสดีครับ เอาละทีนี้มีฟอร์ดมาคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างฟอร์ดกับเลโวเนี่ย ใครจะไปได้ ฝีมือเดินไปได้ดีกว่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะดีหรือไม่เนี่ย อยู่ที่ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะครับ รถคนขับด้วยครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรล่ะ อ่า มันจะเป็นหลุมเอียง หลุมบิด นะฮะหลุมบิด นี่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่มีดิฟก็ หน้าลอยก็ขึ้นยากครับตรงเนินนี้โอ้ปวบหวาบติดจริงๆ อ่าฮ่าฮ่าฮ่านี่คือความมันครับ อ่ะลืมขับสี่อ๋อ โอ้โห อ่อยเหยื่อ แหม อวดอีกแน่ นี่พลขับผมนี่ มีการอ่อยเหยื่อไม่ให้ไม่ยิงนะ อืม นี่แหละครับบรรยากาศ ของเขานางหย่องครับ มีช่องทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเยอะแยะเลยผมเองก็ไม่รู้จักเส้นทางนะครับต้อง ต้องเป็นคนที่เคยมาถึงจะเห็นถึงจะรู้ทางครับ เป็นกลุ่มพี่น้องของ เรโว่ขับนะครับ ก็ตามเข้าไปดูใน เพจของ เรโว่คลับ ได้ครับสำหรับกล้องตัวอื่นนะครับ สมาชิกข้างล่างรออยู่ นึกว่ามีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าจอดรอดูรถครับ อ่า เราไปดูข้างหน้าที่ว่ามีอุปสรรคอะไรหรือไม่นะครับ ข้างหน้ามีอะไร เรามาดูด้านนอกบ้างนะครับ นะก็มาสำรวจกันนิดหน่อย ว่ารถปกติดีไหมพี่รถ ล้อยังอยู่ครบไหมฮะ <laughs> นี่ฮะนี่ที่เขาหลบพาหลบมานี่ฮะออกขวามาทางนี้ ถ้าไม่หลบมันจะมาออกตรงนี้ ตรงนี้คือทางที่ เอ่อสำหรับ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่หน่อย คนใจถึงอีกหน่อย ต้องใหญ่กว่านี้นะหนักกว่านี้ แต่ผมว่าถ้ามาดีๆนี่รถปีกนกก็น่าน่ามันนะน่ามัน เอ่อเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยวินแน่ๆครับ ลองไหมหน้าหนูขึ้นได้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ผมว่าวีโก้ขึ้นได้นะช้าๆหน่อยมันมีดิฟอะครับ วินมีนี่ เอาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมรอถ่ายอยู่ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาละเราต้องถอยไหมถอยไหมคันนี้ถอยไหมอันนี้ชอบเนี่ย ถอยไหม
หน้าหน้าหน้า
หน้าไหมอ่างั้นถอยเดี๋ยวนี้ถอย ขอภาพขอภาพสวยๆหน่อยฮะมาทางนี้เปล่า ฮะ ใครไม่กล้า
นี่หน้าหน้ามา
นั่นนี่มันมาได้เนี่ยไม่ยากเกิน ทริปเดดเดอร์หน้าหนูมาก่อนครับหน้าหนูนี่สบายอยู่แล้วครับเพราะว่า มันเป็นรถคานเนี่ยนะนี่ขนาดรถคานนะครับ ยังดึงดังดึงดังมาเลยครับ เอาละนี่ นี่ครับรถคานมันดิดเนี่ยลึกตรงนี้แหละครับ นี่นะฮะ หนีออกมาทางซ้ายของจออาแต่งตัวใหม่ ออกขวาน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะ ในความรู้สึกผมว่าน่าจะออกซ้ายดีกว่านะครับของรถนะครับ ขวาคือขวาของจอ เนี่ย เอาเราให้โอกาส ออกซ้ายดีกว่าถอยไหม
เอาไปพี่ออกนี้ดีกว่า
เออออกเกาะเกาะเกาะ เกาะซ้ายไว้ขวาของจอนะครับ เนี่ยมันได้ออกกำลังกายตอนนี้นะครับ ไม่มีดิฟเหมือนจะไม่มีดิฟเพราะว่าล้อหมุนเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะฮะ กรณีไม่มีดิฟหรือมี air lock เนี่ยครับมันจะหมุนแค่ข้างเดียว นะหมุนข้างเดียว หลังมีด้วยหรือไม่ มองไม่เห็นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็หน้าครับ หน้ารองรถครับ เนี่ยนะเนี่ยมันได้อรรถรสตอนนี้แล้ว มันจะต้องมีติดบ้างอะไรบ้างเนี่ยถึงจะสนุกครับ ไม่งั้นไม่มัน ยังนะครับยังไม่ได้ครับ มันล็อกทางล้อซ้าย เบาๆข้างหลังลึกนะข้างหลังลึกนะ เออ นั่นแหละครับต้องส่งหน่อยหนึ่ง อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวก็พังแล้วครับเอ้ยไม่ใช่อีกนิดก็พ้นแล้วครับ <laughs> อันนี้พูดอันนี้แซวกันเล่นนะครับ เออ จะเอาไหมยืนมองนี่เอาไหมมีต้นแบบแล้วเอาไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเคซ้าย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 เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่ครับถ้ามีดิฟเนี่ยสบายเลยครับ ขนมเลยเอาซะจนได้ เออเรียบร้อยผ่านด้วยดี มีหน่วยกล้าตายอีกไหม
ข้างหลังก็ขวางทางอยู่มาลงไปเลย
ใคร ไม่ได้อะ <laughs> เอาละท่านผู้ชมครับ มีรถฟอร์ด เข้ามาลองลองลงดูนะครับว่าจะรอดไหมนะครับเป็นรถปีกนกนะครับ
ดิฟครับมีดิฟ
อ๋อมีดิฟเหรอฮะ มีหน้าล่ะถึงได้ ไม่กลัวโอ้ไปนิ่มมานิ่มๆเลยครับ เนี่ยพอมีดิฟมันเป็นอย่างเงี้ยครับมี air lock มี diff อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ ระบบล็อกนะครับมาแบบสบายๆเลยครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดู
ไม่มีฟรีทิ้งเลยแม้แต่นิดเดียว
วีโก้ ไม่มีฟรีเลยครับ ต่างกับรถหน้าหนูเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้เนี่ยไม่มีไอไม่มีอาวุธครับก็เลย อ่า จะฟรีๆทิ้งๆติดๆขัดหน่อยครับ เอาอีกคันหนึ่งมาแล้ว ยัง จ่อตูดซะแล้วใจร้อนมาถึงที่แล้วคันนี้ก็มี เอ่อ เป็นดิฟหลังครับเป็นดิฟเดิมของเลโว ก็เลยไม่ได้เห็นศักยภาพของ เอ่อคันนี้เลยครับ เนี่ยฮะ นิ่มๆมาเลยครับไม่ติดเลยครับ มีดิฟหลังไม่มีอะไรเลยครับ นี่ สบายเลยง่ายไปซะแล้ว และแล้วนะครับเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ มาเจออีกหลายคันเลยครับ ที่มากัน คนละกลุ่มนะครับคนละกลุ่มเรามาจ้าเอ๋กันโดยบังเอิญไม่ได้นัดหมายนะครับ เป็น พี่น้องกลุ่มออฟโรดเช่นเดียวกันครับ เนี่ยมีมิตซูบิชินี่ไม่แน่มาไม่แน่ใจมาจากกลุ่มไหนนะครับ เนี่ยมีเชฟโรเลตมีอะไรหลายหลายหลายค่ายเลยครับ นี่เหมือนจะเริ่มทยอยออกแล้วครับ หนักไปทางมิตซูบิชิเชฟโรเลตปาเจโร่ งาน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ ส่วนใหญ่ก็มาไกลๆกันแล้วเนี่ยป้ายทะเบียนกรุงเทพบ้างอะไรบ้างนะครับ ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงจุดนี้คือจุดชมวิว รอบ บนภูเขาสูงเนี่ยจะมองเห็นรอบๆเลยครับชายหาด เนี่ยจุดชมวิวครับเราจะเห็นว่า มีวิวสวยงามอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ มองเห็นทะเลสีครามอยู่ไกลๆนู่นนะครับแล้วก็ มีตึกมีอะไร ในเมืองนะครับ นี่ครับจุดสุด จุดสูงสุด ตรงนี้นะครับหน้าเขาเขาไผ่นะครับเขาไผ่ ติดกับเขานั่งยองเนี่ยแหละครับ ให้ดูรอบๆบรรยากาศ
ตรงนี้เสร็จเราออกสามสามหนึ่งไปเลย
อ๋อขนาดหมายังตายแล้วรถจะรอดหรือวะเนี่ย
ฮะ
ชื่อโกกหมาตายหมายังตายอ่ะ รถจะรอดไหม
อันนั้นน้ำตกโกกหมาตายแต่ไอ้ตรงทางขึ้นอ่ะเขาเรียกโกกจงอาง
อ๋อ อ๋อกกจง <laughs>
เอาเอาเอา
เอา แสดงว่าตรงนี้ไม่มีอะไรสิเนี่ยไปเลย
มีครับแต่สวยอย่างเดียว ได้เดี๋ยวไปคันนู้นเลยเดิน
อ่า เอาละครับมาถึงคิวรถ ในกลุ่มแล้วครับ เพื่อเราจะได้ลงเขา แต่เป็นเนินไฮไลท์ขาออกก็คือเนินนี้แหละหลุมสลับตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันอีกที่ครับส่วนที่ไหนเดี๋ยวดูกันนะเนี่ยล้อลอยครับ ไม่ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับเจ้านาหนูคันนี้ สบายเดี๋ยวถ่ายก่อนเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวถ่ายสมาชิกก่อน
รถมันสั้น
เออ อ้าวรอคันต่อไปครับ อ้าวเรามาเจอเลโวก่อนเลยครับ ต่อจากหน้าหนู นี่ฮะนี่ล้อนอนเอามาดูด้านหน้าท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่าข้างหน้าไม่มีดิฟ ฟรีล้อเดียวครับ นะฟรีล้อเดียว นี่เลยครับล้อเดียวครับเห็นเห็นเลยครับ นี่กรณีไม่มี air lock ข้างหน้านะครับ แล้วก็ยิงลิฟต์หลังดิฟหลังครับมันก็เลยดันมาได้ อย่างนี้นะครับ นี่สบายเลยครับมีตัวช่วยครับมีตัวช่วย
มันไม่ลงเลย
<laughs> อ่า เลโวอีกคันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลโวนะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องจาก REVO club นะครับ ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวช่วยไปเรียบร้อยแล้วยัง เนี่ยล้อลอยแล้วเดินนิ่มๆฮะ น่าจะยิงไปแล้วครับ ผ่านไปได้สวยครับ ฟอร์ดครับ เราซูมไปใกล้ๆ นี่มีดิฟครับคันนี้ นี่ฮะล้อไม่มีฟรีเลยครับ แล้วก็หมุนสองล้ออย่างนี้นี่แน่นอนครับ สบายมากครับตัวช่วยมีครับ นี่ประโยชน์ของตัวช่วยนะครับไม่ต้องกินกำลังเครื่องยนต์มาก คันนี้ก็มีดิฟ แต่ว่าจะโชว์พลังไม่ใช้ไม่ใช้หรือเปล่า อ๋อยิงแน่นอนครับไม่มีสะดุดอย่างนี้ เลโวอีกคันครับ ล็อกโค้ครับคันนี้ล็อกโค้ครับปีใหม่ ปีใหม่กว่าเพื่อนครับ ล็อกโค้อย่างนี้ เนี่ยนะอย่างเงี้ยไม่ได้ยิงครับ อาการจะสะดุดสะดุดครับ <laughs> เอาละล็อกโคอีกคันครับ สีแดงแรงฤทธิ์ครับ ยกยกครับ น่าจะไม่ได้ยิงครับ
ครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูมุมข้างในเนินเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราดูกันเนินข้างนอก
เดี๋ยวถ้าไม่ยาก
ทำให้ยากให้ให้บิดก่อน อ๋อเนี่ยมันมันอยู่ที่คำว่าทำให้ยากคืออยากจะให้มันติดแต่มันก็ไม่ติด เนี่ยไม่ได้ยิงดิฟด้วยอ้าวยิงนี่ <laughs> แหมยังไงมันก็ไปได้ถ้ายิง นะ เนี่ยครับมุมในครับง่ายๆครับสบายๆหลากหลายมุมครับ เมื่อกี้ขาขึ้นไม่มีอะไร ลายยากของเนินนี้นะครับเรามาลองขาลงครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ดึงดังดึงดัง ไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าตามหลังอยู่ ก็เลยลงแบบ คิดว่ายาก เนี่ยบางทีคิดว่ายากแต่มันก็ไม่มีอะไรในท้ายที่สุด กลับไม่ได้ใช้กำลังเลยครับ แถมแซงเพื่อนไปอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืมเราคันสุดท้ายจะแซงได้ไง
อ๋อ เขาลงไปก่อนแล้ว
เออไม่ไง
อ่า
ตามพอร์ต
เริ่มลงเห็น มือข้างล่างแล้วครับ มาเจอ buggy ครับ buggy ฝรั่ง โอ้สวยซะด้วย คนสวยสวัสดีครับฮัลโหล โอ้สวยซะด้วย ฝรั่งคนนี้น่าเกลียดผู้ชาย อ่า โอ้หลายคันเลยครับ อ่าเอามีคนไทยน่าจะนำทริป นี่โอ้เยอะจังเลย โอ้ยเด็กขับเหรออ๋อไม่ใช่พวงมาลัยซ้าย เด็กตัวนิดเดียวทำไมพูดอังกฤษเก่งอย่างวะ เออโอ้เยอะเลยหลายคันเลยครับ น่าจะมาจากพัทยาเนี่ยถ้าอย่างนี้ นี่ครับ พูดไทยไม่ได้ครับ อังกฤษก็ไม่ได้ครับ โอ้ยาวเหยียดเลย มี ยู ที วี แล้วก็มี เอ ที วี อ๋อยังมีอีกโอ้มาหลายคันเนาะเอ๊ะทำไมปิดท่องเที่ยวเราปิดทำไมยังเนี่ยพัทยาจริงด้วย อืม
ดูเลย
อันนี้จอดเพื่อ
ไม่รู้ไง ถ่ายรูปมึงให้วิววะ
อ่าท่านผู้ชมครับ ตอนนี้รู้สึกว่าทางมันจะตัน
เอาลองดูลองดูก่อนถ้าไม่ได้แล้วเราก็ถอย
ทางมันจะตัน มันก็เลยต้อง
มีวินนี่
มันก็เลยต้อง ปีนนี่
ไม่โอ้ติดติด
โอ้อย่างนี้รถ
ไม่ไหวไม่ไหว
ยังไงก็ไปไม่ได้อย่างนี้ คันนี้ก็เลยจะขึ้นไปก่อน แต่ผมว่ามันไม่ง่ายครับ
ง่ายๆเลยครับ
ไม่ง่ายไม่ง่ายครับ มันแค่เป็นร่องเล็กๆ แค่เอียงๆเมื่อก่อนอะ
มันเป็นโลกที่
ขึ้นไปนู่น
มาถึงตรงนี้เหนื่อยมาก เพราะว่าล้อมันจะจมหมด
อ๋อ
มันทรายไง มันเป็นร่องทราย
อ่า
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยววิ่ง
ดูดูเอาเองครับนี่ดูจากคนยืนนะครับว่า
อย่าไป อย่า อย่าไปวิ่งกับต้นเขาเลยว่ะ
มันลึกขนาดไหนดูเอาเองครับ
เขาย้ายนี่ดิ
แล้วเราก็เบี่ยงหลบครับ เพราะว่ารถเดิมๆ ขืนขึ้นไปเราก็คงไม่ไหวครับ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องเปลี่ยนครับ
เขาชี้อยู่แถวท้ายรถน้ากันนะ
อ่า ท้ายรถตรงไหนนะ
มันเป็นป่าขึ้นไปเลยเมื่อก่อนนี้มันมีทาง
อ๋อ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกโกกจงอางผมมาปลูกรอบแล้วสู้ไฟป่าไม่ไหวตรงเนี้ย
อะไรจงอางนะ
โกกจงอาง
โป่งโป่งเนี้ยโป่งโปร่ง
โกก โกก
โปร่งโปกโปก
โกกโกกอกอสระโอกอไก่รอเรือกอไก่
อ๋อโปกโปกจงอาง
โกกโกกจงอาง
อืม
อันนี้ก็เรียกแยกโกกจงอางเลี้ยวซ้ายขึ้นไปฮอตชูพอยต์ เลี้ยวขวา
หัวทุกพ้อยคอกม้า
เลี้ยวขวานี่ไป เอ่อ ไปออกน้ำตกได้ ออกสายสามสามหนึ่งได้
น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกโกกหมาใต้โกกหมาใต้เหมือนกัน
อ๋อโปกโปกหมาตาย
อ่า อันนี้เราทางขึ้นทางขึ้นนี้เขาเรียกทางขึ้นโกกจงอาง
มันจะเอียงเอียง
อ่า ใช่แล้วทางนี้ก็
ทางมันจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ เพราะว่า มันเลี่ยมหมดแล้ว นะ แต่ว่าก็ได้ใช้สโลว์ครับ ยังไงไฮก็ ฉุดเครื่องดับแน่ครับ ดูในกล้องมันอาจจะไม่ชันเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้ว ชันพอควรเลยทีเดียวครับ แต่ละมุมแต่ละมุมนะครับ ก็ได้ใช้ทักษะ เบื้องต้นเป็นอย่างดีครับ สบายๆครับ มาแล้วครับ สมาชิกยังไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ ที่จริงถ้ามีฝนสักหน่อยน่าจะดีครับ พอจะได้ลื่นๆอีกสักนิดหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะลอย ฝนตกแต่ว่าก็แห้งเร็วเพราะว่ามันเป็นดิน ดินปนทรายครับ